บ้านนานุ่งถุงบากระบุงลุยนา พูดภาษาไทยเดิมท้องตลาด ฟังวิทยุเอ็มไม่ได้ขาด มีวิทยุราคาร้อยกว่าบาทบ้างฟังในกระดาษบ้างก็พาดหาบระบุง อยากมีสุขใจและก็เอื้อมมือไปหมุนเข็ม เปิดเอ็มฟังเพลงของลูกทุ่ง อยากขายเราขายทำไปด้วยใจมุ่ง อาหารพอหามีกินถึงหากุ้ง ผักเบี้ยผักบุ้งมีปลาร้าปลา เค็ม พ่อหนุ่มกรุงอย่ามาหลอกให้หวังมันไม่เหมาะกันกระมังเพราะพี่ฟังเอฟเอ็ม บ้านนอกคนเขาบอกใจเข้ม เห็นเป็นบ้านนอกพี่จะหลอกแพ้เล็บ สาวเอ็มชักร้อนร้อนหนาวหนาวพี่เป็นหนุ่มกรุงแล้วก็เหมาะกับคนชาวกรุง ได้ชาวทุ่งกลัวพี่ไม่เป็นข่าว ขนมยิ้มสาวราโรยก็โอยอา เจอสาวคนสวยเห็นพระเอกมันกัดข้าว ได้กินแก้มขาวก็ลืมสาวเอ พ่อหนุ่มกรุงอย่ามาหลอกให้หวังมันไม่เหมาะกันกระมังเพราะพี่ฟังเอฟเอ็ม บ้านนอกคนเขาบอกใจเข้ม เห็นเป็นบ้านนอกพี่จะหลอกแพ้เล็บ สาวเอ็มชักร้อนร้อนหนาวหนาวพี่เป็นหนุ่มกรุงแล้วก็เหมาะกับคนชาวกรุง ได้ชาวทุ่งกลัวทิ้งให้เป็นข่าว พอน้องทิ้งสาวราโรยก็โอยอ้าว เจอสาวทุ่งสวยเอ็กก็เอ็มมันกันข้าว ได้เห็นแก้มขาวอย่าลืมสาวเอ็ม ขอบคุณครับผม เวลาร้องทีเองนี่ ดื่มน้ำสักนิด
อ๋อ อย่างที่บอกไว้น้ำธรรมดาเขาดื่มได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกครับ
ต้องดื่มน้ำอะไรฮะ
น้ำเวิร์กพอยต์
ใน น้ำเวิร์คพอยต์
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนที่ให้อะไรก่อน
รีบคอแห้งกันเลยครับ
อ่า
อย่าหมด เอาหมดหรือไม่หมดดีข้างหลังบอกหมดข้างหน้าบอกไม่หมด แม่งห้าร้อย ครึ่งขวด อันนี้ผมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
คุยกับแม่อยู่ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หมดขวดเพื่อนอ่ะ
กะเมาแล้วเมื่อกี้
เอาอย่างงี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันถืออย่างงี้ถือแล้วชูอย่างงี้นะ แล้วก็ลิปซิงตามที่พี่บอก
ครับ
น้ำดื่มเวิร์กพอยต์ ดื่มแล้วชื่นใจ ได้งานเพิ่ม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  เวิร์กพอยต์ได้ยินแล้วนะครับ
โยน หันหลังแล้วโยนไม่ใช่ไม่ใช่ดอกไม้งานแต่ง
เดี๋ยวถ้าเกิดใครรับได้แล้วแต่งงานกับผัวทำยังไงล่ะ ยอม
โยนเลย
อ๋อ
ถ้าเลยไปโดนหัวใครต้องขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้ถ้าเกิดจะโยนไรไอ้ขอเปลี่ยนจากขวดนี้
เป็นไม้ได้ไหมครับ
ไอ้นั่นมันแข็งไว้
อ๋อหนักไปหนักไป
เอาเป็นตู้ลำโพงก็แล้วกันนะ
โยนเลยโยนมา
อ่า
หันหลังโยน
เตรียมตัวนะคนไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานเตรียมตัวนะจ๊ะผมจะนับหนึ่งสองสามแล้วเจ้าบ่าวเอ้ยหรือ
เป็นนักร้องพี่
เดี๋ยวนักร้องของเราจะโยนขวดไปนะครับพร้อมเลยเดี๋ยวที่ยังยังไม่ได้นับเลยเอาวอร์มก่อนใช่ไหม
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
นับหนึ่ง สอง เอาใหม่ใหม่ไอ้ไอ้กระบวนไปเท่าไหร่ล่ะข้างล่างเนี่ย
เอามา
หนึ่ง สอง สาม ดีใจด้วยนะครับที่รับได้ขอบคุณมาก
อ่า นี่ เต็มเต็มเลยนี่ นี่จุ๊บด้วยเป็นยังไงล่ะคืนนี้เราอะ
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ ฮะ แต่งเลย
ฮะ
แต่งเลยแต่งเลย
ให้ใครแต่ง
ได้เวลาคุกเข่าแล้วพี่
ว่า
ถูกใจเอาไปร้อยหนึ่งขอบคุณครับอ่ะเอาไม้สักสิบขวดดิ
อ่า
ขอบคุณครับ
จะได้พันหนึ่งไง
ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
เอาเออ
ระเบิดไหมครับเนี่ย
เฮ้ยเฉินหลงกำลังต่อสู้กันอยู่เฉินหลง
อ๋อเฉินหลง เฉินหลงมีปืนเลเซอร์ด้วยเหรอพี่
อ่าเนี่ยไอไอ ใหญ่ฟัดหมาอะไรสักอย่าง
ใหญ่ฟัดหมา
พูดแล้วเข้าตัวใหญ่
พี่แสดงว่า
พูดเข้าตัวว่ะ
วันหลังมาสิบขวดวันหลังไม่มาร้องเพลงแล้วครับเดี๋ยวมาขายขวด ขอบคุณครับ
จะเปลี่ยนอาชีพ
ได้ไหมแม่ได้ไหมได้ไหมเอาไม่ได้ไม่ได้ อ่าได้ไม่ได้อ่าอ่าเดี๋ยวต้องเถียงกัน อ่า
พี่หนีบอก
เดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึงขอบคุณครับ
เรามาสุพรรณเราต้อง
มาสุพรรณแล้ว
เราต้องเนอร์ด้วย
ต้องเนอร์
ใช่
คนสุพรรณเนี่ยเขาว่าเสียงดี นะ นี่เสียงดีอีกแล้ว